เอริก เทนฮาก ความหวังใหม่ของแฟนผีกับภารกิจปลุกปีศาจแดงสู่ความยิ่งใหญ่ ในที่สุดสิ่งที่แฟนๆปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอคอยก็มาถึงค่ะ เพราะว่าสโมสรได้ประกาศเปิดตัวแต่งตั้งเอริก เทนฮาก กุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ค่ะ โดยจะมาแทนที่ของราฟ รังนิกนะคะ ที่จะขึ้นไปเป็นผู้อำนวยการสโมสรแทนค่ะ สำหรับเทนฮากนะคะ เริ่มต้นการเป็นผู้จัดการทีมค่ะ ด้วยการคุมทีม Go Ahead Eagles ในฤดูกาล สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม เป็นทีมแรกนะคะซึ่งในฤดูกาลนั้นเขาพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดด้วยนะคะ จากนั้นค่ะมาทำทีมสำรองให้กับบาเยิร์นมิวนิก ซึ่งทีมชุดใหญ่นะคะ มีเป๊ปกวาร์ดิโอลาเป็นผู้จัดการทีมอยู่ หลังจากคุมทีมสำรองของบาเยิร์นมิวนิกนะคะ เขาได้ย้ายไปคุมทีม เอฟ ซี อูเทรคค่ะ ซึ่งเป็นอดีตต้นสังกัดในระหว่างที่เขายังเป็นนักเตะอยู่ในปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด หลังจากนั้นค่ะในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เขาได้เข้ามารับงานคุมทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมค่ะ ก่อนที่จะพาทีมได้แชมป์ลีกสูงสุดเนเธอร์แลนด์ สอง สมัย ในระหว่างฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ นอกจากนี้ยังได้แชมป์ดัชคัพในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด อีกด้วย นอกจากนี้นะคะ ยังเคยพาอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมค่ะ ทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี สองพันสิบเก้า แต่ว่าในนัดนั้นพวกเขาแพ้ให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ค่ะ นอกจากนี้ยังมีผลงานอื่นๆอีกนะคะ โดยเฉพาะในการปลุกปั้นนักเตะจากทีมอะคาเดมี่ในยุคของเขา มีหลายคนเลยทีเดียวค่ะ ทั้งมัตไทเดลิก เฟนกี้เดยอง และก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบก สำหรับผลงานของ อาแจ็กซ์ ในฤดูกาลนี้นะคะ ยังรั้งอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงค่ะ โดยนำ พี เอส วี ไอโฮเฟน นะคะ อันดับสองอยู่ถึง สี่ แต้ม และเหลือการแข่งขันอีก ห้า นัดค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เขาเพิ่งแพ้ในรอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลถ้วยไป หนึ่ง ประตูต่อสอง ซึ่งแพ้กับ พี เอส วี นั่นเองค่ะ ซึ่งหลังการประกาศให้เทนฮากเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ ด้านเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ อดีตผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งปัจจุบันนั่งแทนเป็นผู้บริหารของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ โดยบอกว่าเจ้าตัวเสียดายค่ะ ที่ทีมจะต้องเสียเทนฮากไป แต่ก็ยินดีนะคะ ที่เทนฮากจะได้ไปอยู่ในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ พร้อมบอกอีกว่าอาแจ็กซ์เป็นหนี้บุญคุณของเทนฮากอย่างมากนะคะส่วนทางด้านของเทนฮากเองก็บอกว่าเขาตื่นเต้นค่ะที่จะได้ไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็บอกว่ารู้ถึงประวัติศาสตร์ของสโมสรและความหลงใหลของแฟนๆ รวมถึงมีความมุ่งมั่นค่ะที่จะพัฒนาทีมเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จอย่างที่พวกเขาคู่ควรค่ะ มาดูกันที่ทำเนียบกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะคะ โดยเอริกเทนฮากค่ะ ถือเป็นกุนซือรายที่ ห้า ที่มารับงานคุมทีมปีศาจแดงแบบถาวรนะคะ ไม่รวมราล์ฟ รังนิก หลังจากการวางมือของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันค่ะ ต่อจากเดวิดมอย โชเซ่มูรินโญ่ หลุยส์ฟานกาล และก็โอเล่กุนนาโซชานั่นเอง โดยการมาถึงของกุนซือชาวดัตช์นะคะ มีสื่อรายงานว่าทีมเตรียมที่จะทุ่มเงินกว่า สองร้อย ล้านปอนด์ค่ะ หรือประมาณ แปดพันเก้าร้อยสิบแปด ล้านบาทนะคะ ให้ผู้จัดการทีมคนใหม่ เพื่อใช้ในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ด้วย เนื่องจากว่ามีผู้เล่นของทีมอีกหลายคนนะคะ ที่ว่าจะย้ายออกจากทีม ซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยมีรายชื่อออกมา หก รายค่ะ ทั้งเนมันยามาติช ปอป็อกบา เจสซี่ลินการ์ด เอดินสันคาวานี่ ควนมาตา แล้วก็ลีแกรนด้วย นอกจากนี้นะคะ สื่อต่างประเทศค่ะ ยังคาดการณ์ว่าจะมีนักเตะในทีมอีกราว หก รายนะคะ ที่เทนฮากเองก็จะไม่เก็บเอาไว้เหมือนกัน เพื่อที่จะเป็นการสร้างทีมใหม่ขึ้นมา จะมีอองโตนี่มาซิยาลค่ะ มาคัสแรดฟอร์ด เอริกไบยี่ อารอนวัตบิสซากา ฟิลโจน และก็อเล็กเตลเลสนั่นเอง ขณะที่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะคะ ที่ถูกปล่อยไปให้เอฟเวอร์ตันยืมตัวอยู่ ก็จะอยู่ในแผนการทำทีมของเทนฮากต่อไปค่ะ เนื่องจากว่าเขาเป็นลูกทีมเก่าสมัยที่ยังร่วมงานกันในถิ่นโยฮันครัฟอารีนานั่นเอง ขณะที่รายชื่อนักเตะใหม่นะคะ ที่คาดว่าจะอยู่ในข่ายการล่าตัวของเทนฮาก ประกอบไปด้วยสตาร์ดังหลายรายเลยทีเดียวค่ะ ทั้งแฮร์รี่เคนของท็อตแนมฮอสเปอร์ ดีแคนไลท์มิดฟิลด์ของเวสต์แฮมนะคะ มีดาวินนูเยสค่ะ กองหน้าของเบนฟิก้า รวมไปถึงรูเบนเนเวส ดาวเตะของวูฟด้วยค่ะ และนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจของเอริกเทนฮากค่ะ กุนซือคนใหม่ของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แฟนๆปีศาจแดงคงต้องตามลุ้นตามเชียร์กันนะคะ ว่าเทนฮากกับภารกิจปลุกปีศาจจะเป็นอย่างไรค่ะ